ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ฝ่าวิถีเซียนยุทธบทที่ แปดสิบ ปฐมบทแห่งเจตจำนงยุทธ เดิมทีตอนที่หลินหมิงและจางชางทำสัญญาประลองเดิมพันกัน จางชางได้โอ้อวดไว้ว่าหากเขาแพ้เขาจะจ่ายหินธาตุแท้ ยี่สิบ ก้อน เมื่อนึกย้อนกลับไปตอนนี้มันช่างทำให้หลิวหมิงเซียงรู้สึกเจ็บปวดร้าวในใจยิ่งนัก จางชางไม่ได้มีหินธาตุแท้ ยี่สิบ ก้อนติดตัว และหลิวหมิงเซียงเองก็ไม่ได้พกหินธาตุแท้จำนวนมากขนาดนั้นมาด้วย เขาค่อยๆวางร่างจางชางลงและค้นไปตามเสื้อผ้ารวบรวมสิ่งที่ทั้งคู่มีอยู่ ทว่าก็ยังขาดไปอีกห้าก้อน เขาจึงต้องหันไปขอยืมจากผู้คนรอบข้าง และในที่สุดก็รวบรวมจนครบ ยี่สิบ ก้อน หลังจากมอบหินเหล่านั้นให้หลินหมิง หลิวหมิงเซียงก็รีบแบกจางชางขึ้นหลังแล้วจากไปราวกับกำลังหนีความอับอาย หลินหมิงชนะแล้ว และตั้งแต่ต้นจนจบ ตั้งแต่ตอนที่เขาใช้ฝ่ามือจนถึงกระบวนท่าทวนนี้ เขาใช้เพียงเท้าซ้ายเหยียบพื้นไว้ เท้าขวาของเขาไม่ได้ขยับเลยแม้แต่นิดเดียว สมแล้วกับชื่อเสียงของท่าสะพานเหล็กขวางวารี ช่างมั่นคงจนไม่อาจสั่นคลอนได้ ถ้าคู่ลูบไล้กระบองยาวบนหลัง ดวงตาของเขาฉายประกายแห่งจิตวิญญาณการต่อสู้ แม้ตอนนี้หลินหมิงจะยังไม่อาจเป็นคู่มือของเขาได้ ทว่าเวลาที่เด็กหนุ่มคนนี้จะก้าวขึ้นมาทัดเทียมกับเขาคงอยู่อีกไม่ไกลนัก หลิงเซินกล่าวว่าจงกวนวี่จะต้องเสียใจที่ไม่มาดูการประลองครั้งนี้ หลังจากศึกนี้หลินหมิงจะดึงดูดความสนใจระดับสูงจากทั่วทั้งอาณาจักรกระโชกฟ้ามาที่ตัวเอง หากเรารอให้เขาเติบโตขึ้น เขาจะเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวอย่างยิ่ง หากพวกเราไม่ขยันฝึกซ้อม บางทีศิษย์น้องคนนี้อาจจะปีนข้ามหัวพวกเรา ไปก็ได้ มันจะน่าสนุกก็ต่อเมื่อมีการแข่งขัน การแข่งขันกับท่านข้าไม่มีความมั่นใจเท่าไหร่ แต่หลินหมิงคนนี้แหละที่จะเป็นคู่ปรับที่สมบูรณ์แบบ สำหรับข้า จริงอยู่ที่เขาจะกลายเป็นคู่แข่งของข้าในอนาคต พี่ใหญ่ข้าสงสัยนัก หลินหมิงก้าวหน้าอย่างรวดเร็วขนาดนี้ได้อย่างไร ในการทดสอบค่ายกลสังหารหมื่นตนครั้งก่อนเขาอยู่อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ซึ่งนั่นควรจะเป็นเพราะเขาได้กินโอ๊ตไขสันหลังมังกรทองคำและโอ๊ตอสรพิษทองชาติเข้าไปและย่อยฤทธิ์ยาเหล่านั้น แต่ครั้งนี้พละกำลังของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดขนาดนี้ได้อย่างไรกัน หลิงเซินตอบว่าวาสนาของแต่ละคนนั้นยากจะหยั่งรู้ หากข้าเดาไม่ผิดหลินหมิงคนนี้น่าจะทำความเข้าใจสภาวะการฝึกปรือพิเศษบางอย่างได้ มันคือเจตจำนงยุทธที่คล้ายคลึงกับอาชูราของข้าอีกอย่างปณิธานแห่งวรยุทธของหลินหมิงนั้นเหนือกว่าข้า จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยหากเขาจะเข้าใจเจตจำนงยุทธได้เหมือนกับข้า สีหน้าของท่าคู่เปลี่ยนไปทันที เขาอุทานออกมาอย่างตกใจ ของเขาไร้กาจกว่าอาชูราของพี่ใหญ่อีกงั้นหรือ พรสวรรค์ของหลิงเซินนั้นอยู่ในระดับสี่ขั้นต่ำเท่านั้น ในสำนักยุทธเจ็ดประจักษ์ยังมีอัจฉริยะคนอื่นๆที่มีพรสวรรค์ทางวรยุทธเหนือกว่าเขา โดยเฉพาะในรุ่นของหลิงเซินซึ่งเต็มไปด้วยผู้มีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งตัวอย่างเช่นท่าคู่ที่พรสวรรค์เกือบจะถึงระดับห้าหรือจวงกวนอวีที่เป็นพรสวรรค์ระดับห้าของจริง ทว่าไม่ว่าจะเป็นท่าคู่หรือจวงกวนอวีพวกเขาก็ล้วนถูกหลิงเซินกดทับไว้อย่างแน่นหนา คนส่วนใหญ่รวมถึงหลินหมิงต่างคิดว่าหลิงเซินอาจจะเคยได้รับวาสนาบางอย่างหรือกินสมุนไพรล้ำค่าเข้าไปแต่นั่นไม่ใช่ความจริงความจริงก็คือหลิงเซินได้ทำความเข้าใจอาชูราได้สำเร็จ อาชูราคือสภาวะการฝึกปรือที่พิเศษและไม่เหมือนใครเมื่อนักสู้ฝึกฝนบางครั้งพวกเขาจะก้าวเข้าสู่สภาวะที่มหัศจรรย์วิเศษยิ่งซึ่งถือเป็นสภาวะยุทธในอุดมคติประเภทหนึ่งที่โด่งดังที่สุดก็คือการบรรลุ ฉับพลันสภาวะนี้ถูกบันทึกไว้อย่างกว้างขวางในคัมภีร์โบราณ ตำนานเล่าว่าเมื่อ สามพัน ปีก่อนเคยมีผู้อาวุโสท่านหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นโพเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืนเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาได้ทำลายพันธนาการแห่งวรยุทธและกลายเป็นพุทธอมตะทะลวงผ่านความว่างเปล่าเข้าสู่สภาวะเหนือโลก แม้ตำนานจะถูกบันทึกไว้ในตำราโบราณ ทว่าไม่มีใครรู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเท็จแต่ในความเป็นจริงมีนักสู้ที่สามารถเข้าสู่สภาวะการฝึกปรือบางอย่างได้จริงๆแม้สภาวะนี้จะไม่ได้เกินจริงเหมือนการบรรลุ ฉับพลันแต่มันก็สามารถเพิ่มความเร็วในการฝึกปรือของนักสู้ได้อย่างมหาศาลนักสู้ที่เข้าใจสภาวะเหล่านี้มักจะมีปณิธานแห่งวรยุทธที่เหนือกว่าผู้อื่น สภาวะการฝึกปรือเหล่านี้จะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไปตามปณิธานแห่งวรยุทธหรือคุณภาพของดวงวิญญาณของแต่ละข้อสภาวะเหล่านี้สามารถรับรู้ได้ด้วยใจเท่านั้นไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้บุคคลที่มีพรสวรรค์อย่างน่าทึ่งหลายคนเช่นฉินซิ่งเสวียนก็ยังไม่สามารถทำความเข้าใจสภาวะพิเศษเช่นนี้ได้ แต่หลินหมิงในตอนที่เขาแช่อยู่ใต้น้ำตกสะเยือกแข็งเขาได้สัมผัสกับสภาวะการฝึกปรือที่เลือนรางนี้พลังธาตุแท้ของเขาไหลเวียนไปตามความต้องการของมันเองและโคจรในร่างกายตามสัญชาตญาณพื้นฐานที่สุดเส้นทางการโคจรนั้นเกือบจะสมบูรณ์แบบและเร็วกว่าความเร็วปกติของหลินหมิงเองหลายเท่า ในขณะที่ฝึกฝนภายใต้เงื่อนไขนี้หลินหมิงจึงบรรลุขั้นที่หนึ่งระดับสมบูรณ์ของเคล็ดวิชาปราณรอบกลาหล ได้ แน่นอนว่าแม้หลินหมิงจะบังเอิญก้าวเข้าสู่สภาวะนี้ได้แต่นั่นก็เป็นเพราะปณิธานแห่งวรยุทธ์อันแข็งแกร่งของเขา ทว่าไม่ใช่นักสู้ทุกคนมีปณิธานแห่งวรยุทธ์ยอดเยี่ยมจะสามารถเข้าใจเจตจำนงยุทธได้ ก่อนหน้านี้คนเดียวในสำนักยุทธเจ็ดประจักษ์ที่เข้าใจเจตจำนงยุทธก็คือหลิงเซิน เจตจำนงยุทธของเขาคืออาชูรา เมื่อเข้าสู่สภาวะอาชูราจิตสำนึกของหลิงเซินจะตื่นขึ้น ท่ามกลางสมรภูมิอาราที่นั่นเขาจะได้สัมผัสกับการต่อสู้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายนับครั้งไม่ถ้วนในการต่อสู้เหล่านั้นเขาตายไปหลายครั้งและเกิดใหม่หลายครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือสัญชาตญาณในการต่อสู้ที่เขาเรียนรู้จากการอยู่บนขอบเวแห่งความเป็นความตายจะถูกหลอมรวมเข้ากับดวงวิญญาณของเขา นักสู้สามารถได้รับประโยชน์มหาศาลจากการต่อสู้เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในทุกครั้งความก้าวหน้าในการฝึกปรือจะรวดเร็วขึ้นอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามไม่มีนักสู้คนใดสามารถทำได้เหมือนหลิงเซินเพราะไม่มีใครรับประกันได้ว่าพวกเขาจะรอดหรือตายในวินาทีถัดไป ดังนั้นหลิงเซินจึงมี กลิ่นอายสังหารที่เข้มข้นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเป็นพรสวรรค์ในการต่อสู้หรือสัญชาตญาณการต่อสู้เขาล้วนเหนือกว่านักสู้คนอื่นๆในระดับเดียวกันในอาณาจักรกระโชกฟ้าหลิงเซินถือว่าไร้เทียมทานในระดับเดียวกันจนถึงขั้นที่พลังการต่อสู้ที่แท้จริงของเขานั้นใกล้เคียงกับนักสู้ในขอบเขตควบรวมชีพจรเลยทีเดียว แน่นอนว่า กลิ่นอายสังหารที่หนาแน่นเช่นนี้ย่อมมีทั้งข้อดีและข้อเสียแม้มันจะทำให้พลังการต่อสู้ของหลิงเซินพุ่งขึ้นสู่ระดับที่น่าเกรงขามแต่มันก็ทำลาย ความรู้สึกของเขาและทำให้เขากลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่เย็นชาลงเรื่อยๆนั่นคือสาเหตุที่ในการทดสอบความฝันเขาสามารถผ่านการทดสอบทุกอย่างได้ในพริบตายกเว้นการทดสอบที่ทดสอบด้านมืดในใจของเขาเพื่อจะผ่านจุดนั้นหลิงเซินต้องใช้เวลาเกือบเท่าธูปหนึ่งดอกและนั่น เป็นเพราะธรรมชาติแห่งการเข่นฆ่าในใจเขานั้นหนักหน่วงเกินไป เพราะเจตจำนงยุทธอาชูราของหลิงเซินนั้นฝืนลิขิตสวรรค์มากเมื่อหลิงเซินกล่าวว่าสภาวะการฝึกปรือของหลินหมิงอาจจะเหนือกว่าอาชูราของเขาท่าคู่จึงได้ประหลาดใจนัก อย่าเพิ่งตื่นตูมไปเลยต่อให้เป็นคนมีปณิธานแห่งวรยุทธเหนือกว่าคนอื่นก็มีเพียงไม่กี่คนสวรรค์เลือกเท่านั้นที่จะเข้าใจเจตจำนงยุทธได้หลินหมิงคนนี้ที่อายุเพียงสิบห้าปีจะสามารถเข้าใจสิ่งที่ไร้กาจเหมือนสภาวะการฝึกปรือของพี่ใหญ่ได้แล้วจริงๆหรือหลิงเซินกล่าวว่านี่เป็นคำอธิบายเดียวเท่านั้นปณิธานแห่งวรยุทธของหลินหมิงแข็งแกร่งกว่าข้ามาก ดังนั้นการทำความเข้าใจเจตจำนงยุทธของเขาก็อาจจะแข็งแกร่งกว่าของข้าด้วยความก้าวหน้าของหลินหมิงในเดือนนี้รวดเร็วอย่างน่าทึ่งข้าคิดว่าเป็นเพราะสภาวะการฝึกปรือพิเศษนี้เมื่อเริ่มเข้าใจสภาวะนี้พลังของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่มันจะค่อยๆมั่นคงและช้าลงตามลำดับ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้เองหลินหมิงคนนี้เริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้ว เขาควรค่าแก่การรอคอยให้เติบโตขึ้นข้าจะต้องประลองกับเขาให้ได้ในตอนนั้น ขณะที่ท่าคู่พูดเขาหักนิ้วดังเปรี้ยด้วยความตื่นเต้นหลิงเซินกล่าวว่านี่อีกไม่กี่วันก็จะถึงเวลาทดสอบค่ายกลสังหารหมื่นตนครั้งต่อไปแล้วหลินหมิงต้องเข้าร่วมแน่นอนอยากจะไปดูหน่อยไหม ความคิดที่ดีฝึกฝนอยู่ตลอดมันก็น่าเบื่อเกินไปไปดูหลินหมิงคนนี้กันเถอะว่าเขาจะไปได้สูงแค่ไหน สำนักยุทธเจ็ดประจักษ์เปิดค่ายกลสังหารหมื่นตนทุกเดือนครั้งล่าสุดที่หลินหมิงเข้าร่วมคือเมื่อยี่สิบเจ็ดวันก่อน หลินหมิงย่อมต้องเข้าร่วมการทดสอบค่ายกลสังหารหมื่นตนในเดือนนี้แน่นอนเพราะอันดับที่สูงขึ้นหมายถึงทรัพยากรที่มากขึ้น ในตอนแรก เพียงแค่การฝึกในน้ำตกสะเยือกแข็งก็ทำให้หลินหมิงได้รับประโยชน์มหาศาลแล้วแล้วค่ายกลใหญ่อีกหกแห่งที่เหลือละจะมีข้อดีที่น่าทึ่งเพียงใดในการฝึกฝนที่นั่น หลินหมิงตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้เห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหงซีเคยแนะนำเขาว่าอย่าเพิ่งเข้าสู่หุบเขาสายฟ้า ดังนั้นที่นั่นต้องมีอะไรพิเศษแน่นอน หลินหมิงยังไม่รู้ตัว แต่สิ่งที่ช่วยให้เขาบรรลุเคล็ดวิชาปราณรบกลาหลขั้นที่หนึ่งระดับสมบูรณ์ได้นั้นแท้จริงแล้วก็คือสภาวะการฝึกปรือที่เรียกว่าเจตจำนงยุทธซึ่งหลิงเซินกล่าวว่ามันอยู่ในขั้นก่อตัวนั่นเองณนครโชคฟ้าในหอคอยชั้นเลิศ หอรสสัมผัสที่หนึ่งคือภัตตาคารที่ได้รับเกียรติให้เป็นหนึ่งในสถานที่รับประทานอาหารชั้นนำเคียงคู่กับหอเมคาใสในยามนี้ในห้องที่ตกแต่งอย่างหรูหราบนชั้นสองจู้เหยียนกำลังรับประทานอาหารกลางวันและตรงข้ามกับเขาคือหลานอวิวในชุดสีขาวราวหิมะ หลานอวิวทานอาหารอย่างเงียบเชียบความเงียบในห้องสร้าง บรรยากาศที่อึดอัดและตึงเครียด จู้เหยียนซดน้ำซุปที่ทำจากเนื้อของมังกรน้ำเขาค่อยๆวางถ้วยใบเล็กขลิบทองลงบนโต๊ะและใช้ผ้าเช็ดปากผ้าไหมเช็ดริมฝีปากเขาถามขึ้นทันทีว่าเจ้ากำลังคิดอะไรอยู่ เปล่าข้าข้าไม่ได้คิดอะไร หลานอวิวรีบส่ายหัวเมื่ออยู่ต่อหน้าจูเหยียนนางรู้สึกราวกับมีแรงกดดันที่มองไม่เห็นทับถมลงมาระหว่างพวกเขาทั้งสองคนดูไม่เหมือนคนเลยแต่กลับเหมือนฮ่องเต้กับสนมเสียมากกว่าในยามที่อยู่ต่อหน้าฮ่องเต้สนมย่อมต้องคอยระแวดระวังและหวาดกลัวอยู่เสมอ หลานอวิวรู้ดีว่าแม้จูเหยียนจะชอบนางแต่เขาก็สามารถทิ้งนางได้ทุกเมื่อหากเขาต้องการจะมีผู้หญิงจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้าหาเขาและเขาสามารถเลือกใครก็ได้นี่คือความแตกต่างในตำแหน่งที่เกิดจากความแตกต่างของพละกำลังและสถานะ จูเหยียนยิ้มและแม้เขาจะดูเป็นมิตร ทว่าความจริงกลับมีความเย็นชาซ่อนลึกอยู่ในดวงตาเขาเขารู้ว่าหลานอวิวกำลังคิดอะไรอยู่วันนี้เป็นวันประลองเดิมพันระหว่างจางชางและหลินหมิงเป็นไปไม่ได้ที่นางจะไม่รู้ นางกังวลว่าหลินหมิงจะบาดเจ็บสาหัสและ ความจริงแล้วจูเหยียนได้สั่งกำชับสิ่งที่จางชางทำได้ภายใต้กฎระเบียบไว้แล้วจางชางจะทิ้งรอยแผลที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรมไว้บนตัวหลินหมิงนี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการขัดขวางการฝึกวรยุทธ์ในอนาคตของเขา แน่นอนว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นเขาจะจัดการกับหลินหมิงไปทีละก้าวเขาจะทำลายวรยุทธ์ของมันและปล่อยให้มันใช้ชีวิตที่เหลือในฐานะคนพิการ จูเหยียนเขี่ยช้อนกระเบื้องสีขาวในซุปรังนกตรงหน้าพลางรอคอยให้จางชางส่งข่าวดีมาให้ อย่างไรก็ตามจนถึงตอนนี้ยันส่งเสียงก็ยังไม่มีการจุดสว่างขึ้นเลย สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฝ่าวิถีเซียนยุทธ